วันนี้พาทุกคนมาเดินเที่ยวแถวถนนเจริญกรุง วัดมังกรนะครับทุกคน ไป
รู้มาจากไหน น้องปลาค่ะ ใส่ถุงได้ค่ะ
ได้ของละ10 2 กล่อง 90 บาทก็ได้จ้ะ
แถวเนี้ยเดินเล่นเพลินนะทุกคน แต่รถมันติดไปหน่อยนะครับ รถติดมาก ใครที่จะมาแถวเนี้ยคือต้องรถไฟฟ้าเท่านั้นเลยอะ ถ้ารถเมล์นี่คือต้องรอแบบนานมากอะ รอรถนานไม่พอนะครับ <laughs> ต้องรอรถเคลื่อนตัวอีก โอ้โห ตรงนี้คือถนนเจริญกรุง แยกเสือป่านะครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเดินเที่ยวแถวเสือป่านะครับ ก่อนหน้านั้นเราแวะที่วัดมังกร เราจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศว่ามันเป็นยังไงในยุคนี้ ในตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยที่เรามา ส่วนมากมันจะขายของพวกอิเล็กทรอนิกส์อะ เดี๋ยวเราจะเดินเป็นวงกลมนะ เดี๋ยวเราจะเดินวงกลมอันนี้ เดี๋ยวเราไปบรรจบแถวแถว MRT วัดมังกร ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของย่านนี้นะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปบรรจบกับถนนเจริญกรุง บอกเพื่อนๆก่อนว่าถ้าเรามาย่านเนี้ย ต้องทำใจเรื่องรถมันติดมาก ทั้งรถติดทั้งรถเยอะ ถ้าใครขับรถมาเองอะ มันติดนานมากเลยนะ ทุกชั่วโมงทุกเวลา กว่าจะเขยื้อนได้นะครับมันนานมาก ตรงนี้คือยมราชสุขุม วัด กันมาตยาราม เขาใกล้เทศกาลสารทจีนเหรอหรือยังไงอ่ะทำไมของ ไหว้เยอะจัง หรือว่าเขาอยู่แถววัดมังกรหรือยังไง เนี่ยเห็นไหม รถมันติด มากเลย ติดเยอะด้วย รถกว่าจะเขยื้อนได้มันนานมากเลยนะ เส้นหลักตรงนี้คือเขาไปทางสีลมได้นะครับ คนที่อยู่แถวสีลมเขาก็ใช้เส้นนี้
ทำไม่สำเร็จ
โอเคครับคลิปนี้จบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับ เราเดินวงกลมให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆเสือป่าแล้วก็วัดมังกรกมลาวาสนะครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วทุกคน ไปต่อ ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณการไลค์ทุกไลค์นะครับทุกการติดตามด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ